สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูไข่หอยเชอรี่นะคะ นี่ถ่ายให้ดูเต็มๆนะคะ อันนี้คือมันฟักออกเป็นตัวแล้วนะคะ มันฟักแล้วนะคะ เนี่ยที่มันเป็นรูพุนๆเนี่ยนะคะ นี่คือมันฟักแล้ว ส่วนที่ยังไม่ได้ฟักคือจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันมาไข่เกาะอยู่ในต้นยูคาลิปตัสนะคะ เนี่ยมันจะเป็นฟองกลมๆสีชมพูอมขาวนะคะ อันนี้คือมันยังไม่ได้ฟักนะเนี่ย จะให้ดูชัดๆเลยนะคะเนี่ยเกาะอยู่ในต้นยูคาลิปตัสนะคะ มันขยายพันธุ์รวดเร็วมากเลยนะคะ เป็นหมื่นๆฟองเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆ นี่ให้ดูสองไข่เนี่ย คืออันนี้คือมันฟักเป็นตัวแล้วนะคะ เนี่ย มันฟักเป็นตัวลงน้ำแล้ว ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นรูพรุนๆนะคะ ที่มันฟักแล้ว นี่นะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันเป็นรูพรุนๆ นี่นะคะ ถ่ายให้เห็นใกล้ๆชัดๆมันจะเป็นร่องๆเป็นพรุนๆนะคะ เนี่ยนี่มันจะมีสองด้านนะคะ อันนี้กับอันนี้ นี่กับตัวนู้นนะคะ นี่กับตัวนี้ อันนี้คือที่มันฝักแล้วนะคะ ส่วนสองอันนี้มันยังไม่ฝักนะคะ มันจะเห็นเป็นกลมๆเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นกลมๆเนี่ย ให้ดูชัดๆเลย เนี่ยคือมันยังไม่ฟักนะคะ ให้ดูชัดๆ ใครที่ไม่เคยเห็นไข่หอยเชอรี่นะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ท้ายให้เห็นใกล้ๆแล้วนะคะ หอยเชอรี่ถ้ามันโต เราก็จับ โอ้ยนี่มันมี3อันค่ะ เนี่ยอยู่ข้างบนอันนึง ลืมสังเกตนะคะ แล้วก็ข้างล่างอีก2อันนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ต้นยูคาลิปตัสต้นหนึ่ง มีไข่อยู่3กระจุก 3ก้อนนะคะ แต่ละก้อนนี่คือไข่เป็นหมื่นๆฟองเลยนะคะ เนี่ย เป็นพันๆเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือมันยังไม่ฟักนะคะ ตัดมา เดี๋ยวจะเพนมาให้ดู นี่คือที่มันฟักแล้วนะคะ มันจะเห็นเป็นรูพรุนๆแบบนี้นะคะ มันคือมันฟักลงน้ำแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยให้ดูชัดๆ มันจะเป็นรูพรุนๆ คือมันฟักลง ไปในน้ำแล้ว แต่อันนี้มันยังไม่ได้ฟักนะคะ วิธีกำจัดคือ เราแกะฟองมันออกนะคะ โอ้ย เหมือนเลือดเลย ดูนะคะ เนี่ย มันจะเห็นเหมือนเลือดเลย เนี่ย ที่แกะออกมาตะกี้นี้มันจะเป็นสีชมพู มันฟักเป็นบางตัวนะคะ บางตัวยังไม่ได้ฟัก มันจะเป็นสีแดงๆ เป็นเมือกเมือกลื่นๆนะคะ คนอีสานจะเอา มันมาแกะเอาหัวออก เอาตาออกนะคะ แล้วเอามากินกับส้มตำนะคะ เอามาตำกับส้มตำ กินกับส้มตำ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้าง3-4ต้มเสร็จล้าง ต้มเสร็จแล้วเอามาแกะ แกะเสร็จ แกะหัว เอาแต่หัวนะคะ แล้วก็เอาตาออก แกะเสร็จ เราก็เอามาล้างน้ำอีกที 3-4 รอบ แล้วก็หมักเกลือ แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ ถ้าใครที่ทำกินทำขายนะคะ กิโลหลายบาทอยู่นะคะ ถ้าบ้านนอกเขาจะมารับซื้อกิโลละ60 บาทนะคะ 60 บาท ถ้าเป็นหน้าแล้งนะคะ และถ้าเป็นหน้าฝนนี่กิโล30 บาท แต่หน้าแล้งมันจะหายากหน่อยนะคะ หน้าฝนมันจะหาง่ายหน่อย เพราะมันมีน้ำ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ